วันนี้กินปลานึ่งนะคะ กินปลานึ่งวันนี้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยทุเรียน อ่า นะคะ ปลานึ่งนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยทุเรียนนะคะ โอ้ย สงสัยจะอ้วนแน่เลยเนี่ย อ้วนแน่วันนี้นะคะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆ ที่ออกไปตลาดนะคะ นึกอยากกินปลานึ่งนะคะ ปลานึ่งแล้วก็น้ำพริกอะไรประมาณเนี้ย ทานทุเรียนสักหน่อยหนึ่ง ไม่ทานเยอะนะคะ เอาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อย นึกอยากกินนู่นอยากกินนี่เพราะว่าฝนมันตกเป็นหวัดด้วย อยากกินไปทั่ว อยากกินพวกน้ำพริกพวกปลาอะไรประมาณเนี้ยพี่พลอย ปลาแดดเดียวอะไรประมาณเนี้ยอยากกินแบบเนี้ยพี่พลอยเป็นปลาช่อนปลาช่อนแบบแดดเดียวอะไรเงี้ยอยากกินมากเลยนะหายากนะปลาช่อนแดดเดียวมันไม่ค่อยมีขายนะในตลาดไม่มีอ่ะพี่พลอยดูแล้ว ชอบ วันนี้ทานนี้ก็แล้วกัน ไปตลาดมาเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระไปซื้อพวงมาลัยไง ไปซื้อพวงมาลัย ก็ได้ วันพระเร็วจังเลยอาทิตย์หนึ่งวันพระวันพระเร็วเร็ว รอข้าวอยู่ รอข้าวอยู่ ความจริงอยากกินตัวใหญ่ๆกว่านี้นะเนี่ยพอดีมันจะหมดมันเหลือแค่สองตัวเอง ความจริงถ้าตัวใหญ่อะแปดสิบบาท ตัวใหญ่ๆ ค่ะกินด้วยกันค่ะ